สวัสดีครับ วันนี้มาไลฟ์ตอนเช้าบ้าง ปกติจะไลฟ์แต่ตอนกลางคืน Where are you ภูเก็ตครับผม ตอนนี้กำลังนั่งเรือไปที่เกาะ ไปที่เกาะเฮ ช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวแบบไม่เที่ยวไม่ได้มาเที่ยวทะเลนานก็เลยเอออยากมาบ้าง ก็มาล่องเรืออีกแล้ว อันนี้เป็นเรือใบครับผมเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าแป๊บนึง อันนี้ยอดพ่อแม่ยอด และโอเลโอ ที่จริงตอนแรกเราจะได้เจอไอ้นี่ด้วยแหละได้เจอปาโลมา แต่เหมือนเหมือนวันนี้น้องไม่ได้ไม่มามั้ง ก็เลยมาเสียเที่ยวเลย แดดมันแรงเกิน ไปกับใครบ้างมากับโอกับยอดครับผมแล้วก็พ่อแม่ยอด พอดีมาทำมาถ่ายวอล์กเล่นๆด้วย แล้วก็ถือโอกาสมาเที่ยวด้วยเลยถ้าดำก็ไม่ต้องแปลกหรอกแดดขนาดเนี้ย เข้าลมก่อนร้อน แป๊บนะ เออ ร้อนมาก เขาบอกว่าวันนี้อากาศดีแล้วนะ มีช่วงก่อนอ่ะจะร้อนกว่านี้มีเมื่อวานฝนตกด้วยวันนี้โชคดีที่ฝนไม่ตกครับ เออร้อนจัง เดี๋ยวจะไปเกาะเฮเพื่อไปดำน้ำครับผมดำน้ำแล้วก็ เล่นพวกเจ็ตสกีแล้วก็มีพวกพาราชูทอยากเล่นมานานละ จิ้นเจ้าครับ อันนี้น่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึง เหมือนตอนเนี้ยตอนแรกอ่ะไปถึงเกาะเฮแล้วแล้วก็ขับเลยมาอีกเพื่อจะไปดูปลาโลมา แต่น้องปลาโลมาอันยองไปไหนก็ไม่รู้ เออร้อน เดี๋ยวจะอ่าถ้ากลับไปเดี๋ยวจะตัด vlog น่าจะ น่าจะพอตัดได้แหละมั้งเพราะเก็บฟุตไว้เยอะอยู่ก็ ฝากเดี๋ยวจะลงช่องฝากเข้าไปแบบ subscribe หน่อยนะคือเราก็เพิ่งหัดถ่ายกันนั่นแหละก็แบบยังถ่ายไม่เป็นเท่าไหร่ก็พยายามทำให้มันออกมาสนุกที่สุดแต่ก็ไม่รู้จะสนุกหรือเปล่า เออมาเมาก่อนวันก่อนได้ดูสเปเชียกป่านน่ารักมากแต่เหมือนอโลนน่ะไม่ยอมดู เน็ตอันยองอ่ะ ชื่อช่องชื่อว่าอะไรยังยังยังไม่รู้จะตั้งยังไงเลยฮะ ก็แบบยังไม่ชัวร์ว่าจะตั้งเป็นชื่อยังไงดี พี่ชี พี่ชีอยากมาด้วย พี่ชีช่วงนี้งานเยอะ ร้อนถ้าแบบอันเนี้ยคือมีแต่เหงื่อ เหงื่อเยอะมาก ถ้ากลับไปดำก็ไม่แปลกหรอก แล้วก็น่าจะ อ้วนขึ้นด้วย เพราะกินเยอะมากมานี่ สวัสดีครับ เฮียกินข้าวยังครับกินแล้วครับผมเพิ่งกินนี่ ไก่ย่าง กินไก่ย่างไปแล้วก็ เหมือนทางทางเรือเขาจะเตรียมข้าวให้ตอนสิบเอ็ดโมงรอบนึงแล้วก็ขึ้นไปกินบนเกาะเฮรอบนึง แล้วก็วันนี้มีดินเนอร์กับทางโรงแรมด้วย เป็นดินเนอร์แบบตอนเย็นๆที่ริมทะเลถ้าเกิด อืม ถ้าถ้าเน็ตดีเดี๋ยวจะไลฟ์ตอนดินเนอร์ให้ดูด้วย รู้สึกว่าช่วงนี้เขาเปิดประเทศได้แล้วมั้งเนาะใช่ไหมเดินทางต่างประเทศได้แล้วไม่แน่อาจจะแบบไปถ่าย vlog ที่ต่างประเทศ อยากไปเกาหลีอ่ะ ดำน้ำไหมพี่ดำครับเดี๋ยวลงไปดำน้ำแต่มันไม่ใช่ดำน้ำลึกกับบุญดำน้ำลึกไม่ได้ด้วยความที่แบบ เมื่อก่อนแก้วหูเคยทะลุพอแก้วหูทะลุเงี้ยพอดำน้ำลงไปมันก็จะปวด ขนาดแค่ขึ้นเครื่องยังปวดเลยขึ้นเครื่องบินเงี้ยต้องคอยเป่าหูตลอดเวลา ให้ดูให้ดูวิว ไปคนเดียวเหรออ๋อเปล่าครับผมมากับพ่อแม่ยอดยอดแล้วก็มีโอมาด้วย ที่จริงมีเพื่อนด้วยแหละนัดเพื่อนมาอีกหลายคนเลยแต่แบบเหมือนต่างคนต่างมีธุระของตัวเองด้วยมั้ง พี่พลัมพี่พลัมคือพี่คือเปรมใช่ไหม แต่เหมือนแบบ เอ่อ inter fan เขาใช้แปลภาษาเอา เออร้อน พักผ่อนก่อนพี่อ้ำเดี๋ยว สิ้นเดือนกับต้นเดือนหน้า ทั้งเดือนเลยคือแบบแทบจะทุกวันเลยมั้งมีวันหยุดน้อยมากก็เลยแบบเออมาเที่ยวก่อนดีกว่าก่อนที่จะไม่ได้เที่ยว บุญเมาเรือไหมไม่เมาเรือครับ เป็นคนที่แบบอยู่กับคลื่นได้อะชอบอยู่ในทะเล ถ้าสังเกตแบบถ้าตามบุญนานจริงๆจะเห็นแต่บุญไปเที่ยวทะเลภูเขาจะน้อยมาก เพราะแบบบุญเป็นคนที่หนึ่งเลยไม่ชอบแมลง กลัวแมลงมาก เฮียอยู่ภูเก็ตใช่ฮะ ก็เช้าๆเนาะไม่ค่อยมีอะไรพูดเท่าไหร่ ช่วงนี้คือตื่นเช้ามากตื่นเจ็ดแปดโมงทุกวันเลย แก้มยกขึ้นแล้วอ่ะดูดิ แก้มแน่นเชียว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงเกาะเฮแล้วฮะ ก็เดี๋ยวจบไลฟ์แค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆจะมาไลฟ์ให้ดูเผื่อแบบคนเกาะเฮไลฟ์ได้อะไรอย่างนี้เจอกันครับ